ค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการเปิดเครื่องนะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ เป็นสีเทาวงกลมด้านหลังนะคะ วิธีการเปิดง่ายๆค่ะ กดเพียง1ครั้งไม่ต้องกดแช่ จะเห็นได้ว่าไฟสีขาวจะกระพริบขึ้นนะคะ นั่นแปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ค่ะสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ จะมีความพิเศษคือสามารถเปิดได้2โหมดนะคะ โหมดแรกวิธีการเปลี่ยน กดปุ่มเปิดปิดด้านหลังค้างไว้จนกว่าไฟสีขาวจะกระพริบค่ะ โหมดนี้ไฟสีขาวกระพริบ3ครั้งนะคะ แปลว่าปริมาณการจ่ายเจลออกมานะคะ ก็จะมาก ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนโหมดกันอีกครั้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดปุ่มด้านหลังค้างไว้จนกว่าไฟสีขาวจะกระพริบ ครั้งนี้กระพริบ1ครั้ง แปลว่าปริมาณตัวเจลที่ออกมา จะน้อยกว่ารอบที่แล้วนะคะ วิธีการปิดเครื่อง กดปุ่มเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้ไม่ต้องกดแช่นะคะ กดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่าไฟสีแดงขึ้น นั่นแปลว่าเครื่องปิดใช้งานแล้วค่ะ